สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาล้างหอยบิด ล้างอย่างไรให้สะอาดขาวจั๊วะนะคะ ก่อนอื่นการเลือกซื้อหอยบิดก็มีเทคนิคง่ายๆมาฝากนะคะ คือหอยบิดตัวของเขาจะมีขนาดใหญ่ เวลาเราเลือกซื้อเราก็ต้อง เขาจะไม่อ้าให้เราเห็นเหมือนหอยแครงนะคะ เราก็จะเลือกซื้อตัวที่หนักๆนะคะ หนักๆเขาก็จะสดนะคะ เวลาเราล้างเมื่อเราซื้อคะไซส์มาแบบนี้นะคะ มีเล็กมีใหญ่ เวลาเราล้างให้สะดวกนะคะ และก็สะอาดก็คือเราก็จะคัดตัวเล็กออกก่อนนะคะ เสียเวลานิดนึงขัดแยกประเภทตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ เพื่อที่ให้เวลาเราล้าง จะง่ายและก็สะดวกนะคะ แล้วก็สะอาด ขนาดใหญ่อยู่กับใหญ่นะคะ เล็กส่วนเล็ก เมื่อเราคัดขนาด2ไซส์เล็กใหญ่นะคะ เราก็มาเริ่มล้างกันเลยค่ะ อันนี้ก็ล้างน้ำแรกนะคะ เทน้ำทิ้งไป ส่วนน้ำล้างที่2นะคะ 2 3 เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ฝอยเหล็กที่สำหรับเราใช้ขัดกระทะนะคะ เราก็ใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็แกว่ง ถ้าไม่ถนัดเราก็ ฝอยตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการขัดเปลือกนะคะ เขย่าไปเรื่อยๆ ฝอยตรงนี้ก็จะมีหน้าที่เสียดสีกับเปลือกนะคะ ก็จะทำให้ นี่ตะกอนต่างๆนะคะ ออกมาให้เราเห็น เห็นไหมคะ เมื่อสักครู่ยังไม่ขาว อันนี้ก็คือ ขาวเห็นได้ชัดนะคะ ถ้าเราต้องการขาวมากเราก็เขย่าหลายๆเที่ยวนะคะ ใส่อันนี้ลงไปแล้วก็เขย่าไปเรื่อยๆ แรงเหวี่ยงแรงเสียดสีนะคะ ก็จะทำให้ เปลือกหอยของเรานะคะ หลุด เห็นไหมคะ ขาวและสะอาดมาก และเราก็ซาวน้ำอีก2น้ำ เรียบร้อยค่ะ วิธีการล้างหอยตัวเล็ก หอยตัวใหญ่ก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ล้างแบบนี้ก็คือจะทำให้ตัวของเขาขาวสะอาดมาก เมื่อเทียบกับตัวใหญ่เห็นไหมคะ ตัวใหญ่กระมุกกระมอม อันนี้ตัวเล็กก็ขาวพร้อม สำหรับการทำอาหารครั้งต่อไปนะคะ วิธีการล้างตัวใหญ่ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าจำนวนครั้งเราก็ล้างมากกว่า เพราะตัวของเขามีขนาดใหญ่กว่า ลองใช้วิธีนี้ในการล้างหอยบิด แล้วจะรู้ว่าสะอาดมาก ขอบคุณที่ติดตามและฟังรับชมค่ะ